ห่างหายจากความรู้สึกนี้ไปนานมาก กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมโดทริศกับ Channel studidoh นะครับสำหรับวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่ตัวผมเองเนี่ยรอคอยมายาวนานมากๆจริงๆนะครับผมสำหรับการ comeback ที่ยิ่งใหญ่จาก เจ วาย พี Entertainment I'll be back ไม่ใช่คิวนั้นของปลายเดือนเขา Twice Alcohol-Free นะ คลิปนี้อาจจะลงช้าสักนิดนึงแต่ว่ามาแล้วนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวจะยืดยาวมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบยืดเยื้อช่วงเปิดคลิปมากเลยนะ มาเริ่มเลยแล้วกันไปจาก teaser เนี่ยเพลงมันจะมีความแบบแจ๊สเบาๆนิดนึงอือหือ
너와 있을 땐 내게
ได้กันสวยมาก
신기한 변 화가 있 는 데
จริงๆแล้วทั้งวงนะครับผม แต่ว่าจะพยายามไม่หวิดแรงนิดนึงนะ
자꾸 미소 짓게 돼. 아무 일도 없는데
โอ้ยชอบเมโลดี้นี้
자꾸 마법에 걸려 밤을 새 도 안 졸려.
ว้าว
다른 생각 지워져 심장 소리는 커 져
ไม่ซ้ำ verse นะ
사랑이 참 쉬워 져 그래서 빠지고 빠져 점점 너에게.
แต่เดี๋ยวว่ากัน comeback นี้จะได้ขึ้น stage แล้ว
Do to me.
จองยอน
나는 alcohol-free 근데 취해. 마신 게 하나도 없는데
ฉันไม่ดื่มแต่ฉันก็
있을 때
มึนเมาเหมือนกันนะ อะไรอย่างงี้
날 보는 네 눈빛 때문에 너는 눈으로 마시는 내 샴페 인
เพลงมันมีความแบบ
내 테킬라 마가리타
แอบเซ็กซี่นิดนึงอ่ะ
Sweet mimosa
คือมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบ ฉันสวยนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ฉันว่าฉันก็สวยนะ อะไรอย่างเงี้ย
I'm drunk in you. 너는 정말 특별해. 전혀 독
โอ้ยผมชอบเปียโนท่อนนี้
않 은데
ช็อตเมื่อกี้ดีมากว้าย
낮에 별이 뜨게 해. 한 모금 마셨는데
มันเป็นไอเดียเพลงแจ๊สมากเลยเพลงนี้
자꾸 마법에 걸려 밤을 새도 안 졸려. 다른 생각 지워져 심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져 그래서 빠지고 빠져 점점
โอ้ชอบ feel กันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันนะครับผม
나는 alcohol-free 근데 취해. 마신
มันจะไม่ใช่เพลงที่เต้นแบบรุนแรงอ่ะ แต่มันจะมีความแบบแอบเซ็กซี่นิดนึงอ่ะ
너와 있을 때 마다 이래.
แบบ อะไรประมาณเนี้ยนะ
눈빛 때문에 Go. 알코올 도수는 완전 영 점 영. 근데 마실 때마다 자꾸 길에 잃어. 자고 일어나도 깨지가 않 아.
น้องดบดีเสมอ
근데 이 기분 싫지가 않아. It's to the mountain top me like a drink made of honey.
อุ้ยชายองน่ารักมากอะ
이 술리 는 도대체 뭐니? Makes the whole world bright as Sunday. 나는 alcohol-free 근데 취해. 마신 게 하나도 없는데 너와 있을 때마다 이래. 날 보는 네 눈빛 때문에 너는 눈으로 마시는 내 샴페인 내 와인 내 테킬라 마가리타 모히또 with lime sweet mimosa pina colada. I'm drunk in you.
ชื่อ ค็อกเทลมาทุกอัน
I'm drunk in you.
ว้าว เฮ้ยผมชอบผมชอบเพลงนี้นะอาจจะเห็นว่าผมดูเงียบๆนะคือผมไม่อยากพูดทับเพลงเยอะถ้ามันไม่จำเป็นนะครับผมสำหรับการฟังรอบแรกอะไรอย่างนี้นะอยากตั้งใจฟังนิดนึงคือเพลงนี้มันอาจจะไม่ใช่เพลงที่แบบเหมือนเวลาเราไปผับอะเออแล้วทุกคนต้องมาแบบว่า อะไรขนาดนั้นอะเออนึกออกปะแต่มันเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนเราไปนั่งบาร์แจ๊สชิลๆเว้ยเออแบบว่านั่งดื่มแล้วก็มีเพลงแจ๊สเบาๆอย่างนี้แล้วก็แบบขอมาการิต้าแก้วหนึ่งครับแต่ว่าให้โต๊ะนู้นนะแล้วก็เดี๋ยวแก้วนี้พี่จ่ายเองอะไรแบบนี้นะครับผมมันเป็น feel นี้นะผมไม่รู้หรอกผมก็ฟังฟังคนอื่นเข้ามาอย่างที่ผมบอกไปตอนฟังเพลงรอบเมื่อกี้นะครับว่ามันไม่ใช่เพลงที่มีความเซ็กซี่แบบร้อนแรงซับซ่านอะแบบเห็นแล้วต้องอื้อซ่าหูฮะอารมณ์ประมาณว่าถ้าอยู่ไกลๆเราอาจจะสัมผัสไม่ได้ถึงความร้อนแรงนะครับผมแต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆขึ้นมาเนี่ยเราจะค้นพบว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันตามหามาทั้งชีวิตอะไรแบบนี้นะครับที่ผมพูดเนี่ยเป็นไอเดียที่พยายามเปรียบเทียบให้คนฟังเข้าใจง่ายๆนะครับผมนะแต่ว่าไอ้เรื่อง detail เพลงเป็นไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะสิ่งแรกเลยที่ต่างกันนะครับก็คือปกติเพลงที่เราฟังฟังกันส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเบสไฟฟ้าใช่ปะไอ้ที่ผมบอกว่าเพลงนี้มันจะเบาๆหรือทุกคนก็น่าจะรู้สึกได้เนี่ยคือเท่าที่ผมเข้าใจนะมันเป็นเสียงที่ออกไปทางเพลงแจ๊สนิดนึงเขาก็เลยจะใช้เบสที่เป็น double bass นะครับมันจะเป็นการเล่นแบบ pizzicato หรือว่าดีดบนสายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความหนักของหัวเสียงอ่ะมันก็เลยแบบจะ soft กว่าแต่ทีเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้เบสไฟฟ้าแล้วมา mix ให้บางลงหรือเปล่านะครับหรือเขาอาจจะใช้ double bass จริงๆก็ได้ผมพยายามฟังอยู่แต่ผมอะความรู้สึกส่วนตัวผมเดาไปทางใช้ double bass เล่นมากกว่าเลยให้ความรู้สึกเหมือนกับเพลงเนี้ยออกไปทางเพลงแจ๊สเลย แล้วพวกเพลงแจ๊สอะตัวลายเบสอะมันจะเป็นการเดินโน้ตแบบเหมือนการเดินคอร์ดอะแบบว่า สังเกตว่าไอเสียงเบสส่วนเสียงต่ำสุดอะมันจะเป็นการเล่นแบบเปลี่ยนโน้ตนะครับผมขณะที่เพลงทั่วไปอะมันจะย้ำเบสอยู่ตัวเดิมใช่ปะจนเปลี่ยนคอร์ดมันก็จะเปลี่ยนโน้ตอะไรอย่างนี้นะลองฟังอีกทีหนึ่งไป
너와 있을 땐 내게 신기한 변 화가 있는 데
แล้วพอเอาเบสออกไปอ่ะจากที่เพลงมันเบาอยู่แล้วอ่ะมันก็จะเบาไปอีกนิดนึงนะครับ
자꾸 미소 짓 게 돼. 아무 일도 없는데
แต่ว่า ถึงมันจะเป็นออกไปทางเพลงแจ๊สก็ตามเนี่ยมันก็จะยังมีเมโลดี้ของความเป็นแบบเพลงเคป๊อปเพลง synth-pop อยู่ลายบนๆพวกลายแบบเสียงแบบปีดาดีดัมอะไรสักอย่าง <coughs> อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไป
자꾸 마법에 걸려 밤을 새도 안 졸려 다른 생각 지워져
ตรงนี้ผมก็ชอบท่อนนี้
심장 소리는 커져
คือผมขอไม่ได้แกะคอร์ดอะไรลงลึกนะครับเพราะว่าถ้าให้พูดมันก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแล้วตัวผมเองก็ไม่ใช่คนที่พูดรู้เรื่องอยู่แล้วด้วย <laughs> มันเป็น sequence ของสามคอร์ดนะเอาเป็นว่าลองใช้ความรู้สึกจากการฟังดูนะ
자꾸 마법에 걸려
sequence ที่หนึ่ง
밤을 새도 안 졸려 다 른 생각 지워져 심장 소리는 커져
sequence สอง มันเป็นคอร์ดที่มีความเข้มข้นขึ้นแล้วก็ใช้เสียงเครื่องดนตรีมาทำให้มันหนาขึ้นไปอีกมันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังจะไปละมันกำลังจะไปท่อนต่อไปแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับผม
사랑이 참 쉬워져
แต่จองยอนสวยมาก
그래서 빠지고 빠져
ไม่ไหวแล้ว
점점 너에게
โทษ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 
That's what you do to me. 나는 Alcohol-Free 근데 취해 마신 게 하나도 없는데 너와 있을 때마다 이래 날 보는 네 눈빛 때문에
คือสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ผมก็ชอบตัวเมโลดี้มันจำง่ายมากเพราะว่าเป็น sequence ซ้ำนะครับ TWICE ชอบทำแบบนี้หลายเพลงมากซึ่งมันจะทำให้แบบฟังรอบเดียวแล้วเราจำเมโลดี้มันได้เลยนะเดี๋ยวลองดูท่อนฮุกอีกทีหนึ่ง
나는 Alcohol-Free 근데 취해
แล้วก็เป็นประโยครับ
마신 게 하나도 없는데
แล้วก็ซ้ำทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง
너와 있을 때마다 이래 날 보는 네 눈빛 때문에 너는 눈으로 마시는 내 샴페인 내 와인
อะไรประมาณนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือที่มันทำให้เพลงเนี้ยความรู้สึกแบบมันอาจจะไม่ใช่ dance มันขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลองฟัง rhythm จริงๆอ่ะมันจะไม่ได้มีความหนักที่ต่างกันมากระหว่างตัว bass drum กับตัว snare นะครับผมมันจะเป็นการเล่นที่แบบไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพลงมันก็เลยจะไม่ได้แบบออกไปทางพวกเพลง dance แบบปุ๊บปะปุ๊บอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองฟังกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ
나는 Alcohol-Free 근데 취해
เนี่ยคือเราจะรู้สึกว่าความหนักของ
마신 게 하나 도 없 는데
ทุกจังหวะมันจะไม่ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับผม
너와 있을 때마다 이래 날 보는 네 눈빛.
때문에 너는 눈으로 마시는 내 샴페인 내 와인
แล้วผมไม่แน่ใจว่าท่อนเนี่ยแชมเปญไวน์เทกิล่ามาการิต้าโมจิโต้ with lime โมจิโต้กับ lime lemon sweet mimosa piña colada เนี่ยคือทั้งหมดเนี้ยมันเป็นชื่อค็อกเทลใช่ปะโอ้แม่งพูดเมื่อกี้โคตรเหนื่อยเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือเปล่า แต่ว่าคือพวกค็อกเทลพวกเนี้ยมันจะมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์แบบค่อนข้างเบานิดนึง จะไม่ได้แบบรู้สึกหนักขนาดนั้น แต่ว่ามันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาอะไรแบบนี้นะครับผม มันเลยค่อนข้างจะให้ความรู้สึก match กับการฟังเพลงนี้คือถ้าสมมติว่ามันเป็นคำว่าวิสกี้เบอร์บอนบรันดีเบียร์พวกเนี้ยคืออันเนี้ยมันจะเป็นความหนักที่แบบอาจจะไม่เหมาะกับเพลงนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกก็ฟังฟังเข้ามานะเรื่องแบบนี้พอมันเป็นเครื่องดื่มที่แบบค่อนข้างจะ soft ๆแบบเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เข้ากับการฟังเพลงนี้ดี
너는 눈으로 마시는 내 샴페인 내 와인 내 테킬라 마가리타 Mojito with
อย่างที่ผมบอก
Sweet mimosa
มันจะเป็นความรู้สึกแบบ ฉันก็สวยนะอะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ แบบแอบเซ็กซี่อ่ะ
너는 정말 특 별해
ถ้าเป็นตัวผมก็ แอบแรดอ่ะเอออะไรอย่างงี้นะครับผม
전혀 독하지 않
แต่ท่อนเนี้ยผมชอบ
Yeah.
ชอบไดยอน
낮에 별이 뜨게
ชอบน้องดุ๊บ ไม่ใช่พอแล้วไอเสียงเปียโนที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าออกไปทางเพลงแจ๊สเลยถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง La La Land อะผมว่าน่าจะคุ้นกับเสียงเปียโนแบบนี้นะครับผมมันเป็นเทคนิคการเล่นแบบมีใช้ chromatic หรือว่าครึ่มเสียงค่อนข้างเยอะปกติเพลงทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยใช้ chromatic กันเขาจะใช้แค่โน้ตที่อยู่ในคีย์แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยมันจะนานๆมาทีใช่ปะแต่อันเนี้ยมันจะมาแบบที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 อะไรแบบเนี้ยคือพวกเพลงแจ๊สอะคอร์ดมันจะซับซ้อนกว่าเพลงป๊อปทั่วไปมากๆอยู่แล้วนะครับผมอะไรแบบนี้แล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวเลยค่อนข้างจะชอบมากเป็นพิเศษนะสำหรับท่อนนี้
전혀 독하지 않은데 Yeah. 낮에 별이 뜨게 해
นางดุกน่ารักมาก ไม่ต้องเลือกเมนกันแล้วทุกวันเนี้ยนะ
한 모금 마셨는데
มีเก้าคนเองชอบชอบไปเถอะ
자꾸 마법에 걸려
เนี่ย
밤을 새도
ท่อนนี้ท่อนเมื่อกี้เหมือนกันนะครับผม
자꾸 마법에 걸려 밤을 새도 안 졸려 다른 생각 지워져 심장 소리는 커져 사랑이 참 쉬워져 그래서
เรื่อง เอ็ม วี เรื่องอะไรก็เหมือนเดิมนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว นะครับ แต่เอาเป็นว่าผมว่ามันก็สวยนะ
나는 alcohol-free 컨디션 마신 게
อีกลายหนึ่งที่อยากให้สังเกตคือลายที่มันอยู่ข้างบน
너와 있 을 때 마다 이래
ที่มันจะมาจบ ประโยคอะ
날 보는 네 눈빛 때문에 Go.
ก็เป็น sequence เหมือนกันเนาะ
알 코올 도 수는 완전 영 점 영. 근데 마실 때마다 자꾸 길에 자고 일어나도 깨지가 않아. 근데 이 기분 싫지가 않아. It's to the mountain top me like a dream made of honey.
พยายามจะไม่โวยวายใดๆทั้งนั้นนะ
이 설렘은 도대체 뭐니? Makes the whole world bright this Sunday. 나는 alcohol-free 근데 취해.
แต่รู้สึกว่าชายองน่ารักขึ้นทุกเพลงเลย
마신 게 하나도 없는데
แต่นายอนยืนหนึ่งยากยักนายอนยืนหนึ่งจริง
날 보는
ไม่เดี๋ยวมันยืนหนึ่งทุกคนแหละสำหรับผมอะนะอะไรประมาณนี้แหละนะสำหรับไอเดียสำหรับเพลงนี้นะครับผม
내 tequila margarita mojito with lime sweet mimosa pina colada. I'm drunk in you.
โมโมสวยมาก
I'm drunk.
แต่ผมชอบไปลายข้างบนอะอืมคือมันจะมีลายข้างบนที่มันเป็นแบบว่าเสียงคล้ายๆออกไปทาง synthesizer นิดนึงนะครับมันเลยทำให้เพลงแบบมีความ light ไปอีกนะ
I'm drunk in you.
อะไรประมาณนี้นะครับผมคือสำหรับผมนะผมไม่ชอบมากก็จริงแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเรื่องแบบ taste จริงๆนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้โดยเฉพาะคนที่แบบว่าอาจจะเป็นแฟน TWICE มานานตั้งแต่แรกเลยอะคืออย่างผมผมเพิ่งมาตามไม่กี่ปีใช่ปะก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าคนที่ตามมานานมากๆอะแล้วพอเพลงมันเปลี่ยนไปจากแบบเก่าแบบนี้เขาอาจจะเฉยๆหรือว่าอาจจะไม่ชอบเพลงแนวนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้มันเป็นแบบความชอบส่วนตัวจริงๆนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ก็เป็นความชอบของเรานะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมอะที่ผมชอบเพลงแนวเนี้ยส่วนหนึ่งคือผมรู้สึกว่าสำหรับเพลงที่มันให้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นเพลงที่ฟังเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆสำหรับผมถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยผมขอใช้คำว่าสำหรับบางเพลงแล้วกันเอาของ TWICE นี่แหละนะไม่ต้องไปวงอื่นนะคืออย่างเพลงแฟนซีอย่างเงี้ยเพลงนั้นมันจะมีความหนักของจังหวะของอะไรแบบนี้ใช่ปะแล้วผมมารู้สึกว่าสำหรับเพลงแฟนซีเนี่ยบางทีบางสถานการณ์อ่ะผมไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากฟังเว้ยคือไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมมาชอบมากเพลงแฟนซีแต่ว่าบางสถานการณ์มันเป็นอารมณ์ที่แบบกูไม่อยากฟังเพลงแนวเนี้ยเอาออกไปก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยกลับมาฟังทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเพลงประเภทเนี้ยเพลงที่มันแบบลายๆเบาๆแบบเนี้ยแบบเพลง Alcohol-Free เนี่ยสำหรับผมมันเปิดเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆนะครับผมมันตื่นเช้ามาเปิดฟังเลยก็ได้หรือว่าจะให้ผมฟังก่อนนอนก็ก็ได้หรือว่าจะให้ผมฟังตอนแบบนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังเป็นเพลงที่ได้ทุกสถานการณ์นะครับผมสำหรับผมนะเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะอาจจะไม่ได้กรีดการวิดวาร์แบบเมื่อก่อนมากนะเพราะว่าก็เพลงเขามาแบบนี้นะถ้าจะให้มาโวยวายแบบเมื่อก่อนมันก็ดูเวอร์ไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ปรับอารมณ์ให้มันเข้ากับเพลงนิดนึงอะไรแบบนี้นะ แต่สำหรับผมผมชอบมากรอบนี้ผม happy มากจริงๆ ด้วยความที่มันเป็นเพลงแบบที่ผมชอบด้วยแหละ ถือว่าเป็นการ comeback ติดๆกัน สองวงของ JYP ที่ผมชอบเลย ก่อนหน้านี้ ITZY ใช่ป่ะ Mafia in the Morning มา TWICE แต่มันยังไม่หมดแค่นี้นะ ปลายเดือนนี้นะครับผมเป็นวงที่ผมรอคอยมานานมาก เอาจริงๆ ผมไม่คิดว่าผมจะได้ทำแล้วนะ ไม่คิดว่าเขาจะ comeback กันอีกรอบนะ เพราะว่าตั้งแต่ทำ react มาเนี่ยเงียบหายไปยาวมาก แต่เขากลับมากันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าวงนี้เป็นวงที่ผมชอบมาเป็นเวลา เท่าไหร่วะ ประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะครับสำหรับวงนี้นะ บอกเลยว่าครั้งนี้นี่มันแบบที่สุดจริงๆ ปลายเดือนนี้นะครับเราราชันทั้ง หก จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ วันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับผมกลับมาเจอกันแน่นอนนะ แต่ระหว่างนั้นผมก็มีคลิปอื่นลงอยู่นะ ไม่ได้ทำแต่ react อย่างเดียวนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ ก็แวะๆมาดูกันบ้างนะครับผมเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาจนจบนะครับ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ I'll be back 넌 다시 나를 찾을 거야. 그대 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 순 없기에 You'll be back.